คนไทยมีความเป็นระเบียบนะทุกคน ก็คือไม่ว่าจะเป็นการ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางต่างๆนะครับ ทุกคนก็มีมารยาทและความเป็นระเบียบก็คือเรียนแถวต่อแถวกัน อย่างความเป็นระเบียบนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบและผมอยากจะให้พี่ๆได้เห็นบรรยากาศเหมือนกับผมที่ได้เห็นนะครับ ทุกคนนะไม่ว่าใครมาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทุกคนต้องมีความเป็นระเบียบ ทุกคนต้องเป็น อะไรที่ดีมากๆนะทุกคนนะ คือความระเบียบของเมืองไทยของคนไทยเป็นจังได๋บ่เสิร์ช ไม่เห็นจังซี่รู้สึกจังไดเอา
ว้า เขาเห็นยังกันนี่
เจ้า ก็ที่ไปไม่ได้
ว้าเขาเห็นยังกันนี่บ่าวแนว เขาพากันเห็นยังกันนี่ นี่เขาเห็นยังกันนี่ เขารอยัง ฮะ
อันนี้คือสยามนะ
บ่
แม่น
นึกว่านอนึกว่า
ความเป็นระเบียบ คนหลาย โอเค นี่คือความเป็นระเบียบของเมืองไทยของคนไทยนะบ่เสิร์ชนะมาใกล้ๆบ่เสิร์ช
ว้า
รู้สึกจังไหนเอาคอยถามเจ้านี่
บ่เคยบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นคนหลายจังซี่
รู้สึกจังไหนเอารู้สึกจังไหน
บ่เคยเห็น
รู้สึกจังไหนเอา
อ้ายบ่ใส่บ่ใส่กล้องบ่ใส่ไมค์
เมืองแน่มาไปกันแล้วไปกันแล้วบ่เสิร์ชไปกันแล้วไปกันแล้วบ่เสิร์ช
เอ้าได้เฮาบ่ไปบ่
บ่เร็ว
ไปไสบัดนี้
บ่ไปอยู่ดีไหนบ่เสิร์ช อ่าใช่
เอ้าฟังที่ก็มีรถไฟกันบ่
มีเลยบ่เสิร์ช
มีรถคือกันอา
แม่น่ รู้สึกจังไหนบ่เสิร์ชขอยอยากถามความในใจจะเอารู้สึกจังไหน
ไม่หยังว่าคนว่าหลายแต่มื้อนี้มา ก็เฮ็ดหยังกัน
หลายแล้วเขาจะคือเป็นระเบียบแทนเราบ่เสิร์ช
ว่า
ฮะ
เอ้าเอ้าไปกันแล้ว
เป็นระเบียบบ่
เป็นระเบียบเลย เขาบ่ได้แย่งกันน่ะก็บ่ได้แบบบ่แซงคิวกันน่ะ แบบไปแล้วก็ต่อคิว
นี่แหละเขาเจ้าว่า ไทยแลนด์
แม่น
คือทุกคนมีความเป็นระเบียบทุกคนมีวินัย ทุกคน ก็คือตั้งแต่เยาว์วัยตั้งแต่สมัยเด็กๆครูบาอาจารย์สร้างวินัยให้ ทุกคนก็เลยมีความเป็นระเบียบอย่างที่เบาเสิร์ชเห็นก็คือทุกคนเรียนคิวกัน ทุกคนเรียนคิวกันทุกคนมี ความเป็นระเบียบวินัย
ไปเดี๋ยวไปก่อนเด้อ
ได้ไประบาย
เออเจ้าก็ไปถ่ายนี่สักยาก็ได้บ่นะเขามีงานมีหยังข้างหลัง
ครับผม
นี่งัวตัวมาครั้งแรก
ฮะ
น่าก็มาครั้งแรกได้ตรงนี้
ที่นี่น่ะ
เอาที่ละ
แต่ก่อนไปยังไงบ่ ไปถ่ายบ้านบุญคว้างไปยังไง
ฮะ
เคยไปบ้านบุญคว้างบ่ นี่บ่เคย
เฮ้ย นี่หาครั้งแรกเลยมานำบ่าวแนวเลยนี่
อ๋อ
ครั้งแรก
เออเอาพากันพากันไอ้หาเที่ยวหานี่แหละให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
ครับผม
ในทางนี้ก็สิกลับบ้านก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับไอ้เพิ่งกลับไปที่เรียบร้อยนะเมื่อนี้จะพาเบาเสิร์ชมาเบิ่งวิถีชีวิตของคนไทยนะเบาเสิร์ชนะ ความเป็นระเบียบนะทุกเบาเสิร์ช
ที่แรกที่แรกว่านึกว่านั่งนั่งเบิ่งนั่งยืน
แม่น
ก็ยืนรอรถ บ่เสิร์ชฮู้แล้ว
เออ
ที่แรกนึกว่าก็ยืนรออย่างใด
คิดว่าเขาเจ้าเห็นยังเอา
ที่แรกยืนรอเบิ่งอันนั้น เบิ่งกับเบิ่งโทรทัศน์อ่ะเบิ่งทีวีใหญ่ <laughs> สุดท้าย
ตอนแรกคิดว่าเขาเจ้าเบิ่งทีวีโทรทัศน์ไง
ยืน เออบ่ฮู้ว่าเขายืนรอรถบ่ฮู้ซ้ำ
เฮ้ยบอเสิร์ช
อันนี้คือหยังนี่
อันนี้คือสถานีสยาม
สยาม
แม่นสยามสยามสแควร์บอเสิร์ช
อ๋อ
นี่คือความสวยงามและความเป็นระเบียบของคนไทยนะคนไทยจะต่อแถวกันนะบอเสิร์ชนะ
ต่อแถวขึ้นรถ
เสิร์ช คนไทยจะต่อแถวกันขึ้นรถนะทุกคนนะก็เป็นความสวยงามและเป็นระเบียบนะทุกคนนะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบมากๆนะครับสังเกตดูนะแต่ละคนก็คือ ความเป็นระเบียบนี่แหละครับเมืองไทยนะครับใครเมืองศรีวิไลใครมาเห็นก็ต้องทำตามปฏิบัติตามนะครับนะเพราะว่าคนไทยมีความเป็นระเบียบนะทุกคน ก็คือไม่ว่าจะเป็นการ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางต่างๆนะครับทุกคนก็มีมารยาทและความเป็นระเบียบก็คือเรียนแถวต่อแถวกัน อย่างความเป็นระเบียบนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบและผมอยาก จะให้พี่ๆได้เห็นบรรยากาศเหมือนกับผมที่ได้เห็นนะครับทุกคนนะไม่ว่าใครมาก็ตามไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกคนต้องมีความเป็นระเบียบทุกคนต้องเป็น อะไรที่ดีมากๆนะทุกคนนะก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับผมประเสริฐครับ นะครับทุกคนนี่ครับคอยดูนะครับนะทุกคนก็ มีความเป็นระเบียบมีความเป็นวินัยก็คือต่อแถวเรียนแถวกันนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยนะครับดูแลความเรียบร้อย ดูแลความปลอดภัยนะครับแค่นั้นยังไม่พอก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดนะครับดูแลความสะอาดเพื่อให้สถานที่นี้ มีความสะอาดตลอดตลอดนะครับนะก็เลยทำให้คนอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนมีความเป็นระเบียบวินัยนะครับนะอันนี้อยู่ในช่วงระหว่างการรอขึ้นรถนะครับนะอยู่ที่สถานีสยามนั่นเองนะครับนะสยามสแควร์นะคนนะถ้าคนไหนอยากจะมาก็สามารถมาได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องดีๆมากๆนะครับนะ นี่คือความเป็นระเบียบจริงๆนะครับทุกคน ก็ ทุกคนก็มีความเป็นระเบียบทุกคนอยู่ในระเบียบนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะก็นี่แหละครับทุกคน มีความเป็นระเบียบกันนะครับดูนะครับใครเดินมาก็จะเรียนต่อแถวกันไว้นี่แหละเขาเรียกว่าประเทศไทยนะครับสอนให้ทุกคนมีระเบียบมีวินัยนะครับนะนี่แหละทำไมประเทศไทยถึงเจริญเพราะว่าทุกคนมีระเบียบวินัยอย่างที่ผมบอกแล้วครับ อี พี ก่อนๆนะครับอย่างเช่นคนไทย พอได้ยินเสียงเพลง นะครับเสียงเพลงชาติก็ทุกคนก็ต่อแถวกันทุกคนก็ ไอ้นี่กันนะครับทุกคนต่อแถวเป็นระเบียบกันนะครับถือว่า เป็นสิ่งดีมากๆนะครับนี่ครับทุกคนนะจะเว้นช่องว่างนะครับเว้นช่องว่างให้คนลงได้ลงมาแล้วก็ให้คนขึ้นขึ้นไปนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับดูนะครับความเป็นระเบียบนะทุกคนก็จะแบ่งช่องว่างไว้เพื่อให้คนได้ขึ้นนะครับแล้วก็ <coughs> จะแบ่งโซน จะมีคนขึ้นคนลงนะทุกคนนะขึ้นด้วยลงด้วยนะครับก็ปะปนกันไปนะอันนี้คือสถานีสยามก็ผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับนะ รถไฟแต่ละขบวนถือว่าแน่นมากๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับทุกคนเป็นระเบียบนะครับนะความเป็นระเบียบก็เลยคำว่าแน่นก็ไม่มีปัญหากับทุกคนนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับนะคนไหนอยากมา ก็สามารถมาได้เลยนะครับอันนี้คือสถานีสยามนะครับถ้าคนไหนต้องการที่อยากจะมาเที่ยว มาเล่นมาเที่ยวก็สามารถมาได้เลยนะก็ถือว่าเป็นอีก สถานที่หนึ่งที่ว่าวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นส่วนใหญ่จะมาเที่ยวกันก็คือสถานที่สยามนะครับชอบมาเที่ยวกันนะครับดูนะครับผู้คนมากมายนะครับพากันหลั่งไหลมาผู้คนมากมายหลั่งไหลกลับก็ต่างคนต่างสวนทางกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่าอยากนำเสนอว่าทุกคน สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับที่สยามนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นอีก วันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับว่าความสะดวกสบายของ เมืองไทยนะครับเป็นยังไงและผู้คนใช้ชีวิตกันยังไงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับทุกคนมีความเป็นระเบียบนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับนะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นดูนะครับ สยามนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ เพราะว่าวัยรุ่นวัยรุ่นคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวที่นี่กันแหละครับสยามเป็นจุดหนึ่งที่ว่าคน จุดรวมวัยรุ่นเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นสายคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับก็จะมาทำคอนเทนต์กันที่นี่ซะส่วนใหญ่นะครับนะเอาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปติดตาม อี พี กันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปโซนข้างล่างเนาะเป็นโซนที่ว่าวัยรุ่นชอบเดินกันแล้วก็ชอบ มีคอนมีคอนเสิร์ตเล็กๆนะครับนะไว้สำหรับ เที่ยวต่างๆนะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกัน อี พี ถัดไปอย่าลืมติดตามผมไว้แล้วกันทุกคนไปแล้วบ๊ายบายครับผม